ใบ
ไม่ฉีดวัคซีน
ไหนไปยื่นตรงไหนคะ อันนี้เป็นพาสปอร์ตค่ะ
พาสปอร์ตต้องเป็นสำเนาอะค่ะ
เป็นสำเนาใช่ไหมปริ้นเอาได้ไหมหรือว่ายังไง
ต้องปริ้นเอา
ปริ้นเอาใช่ไหมคะโอเคค่ะ ยื่นให้พี่คนนี้เบอร์3ค่ะ
เบอร์3ค่ะ
กลัวไหมคะ ไม่เจ็บหรอกนิดเดียวโอเคไหม ไหนยิ้มให้แม่ดูหน่อยยิ้มให้แม่ดูหน่อยเร็ว ยิ้มให้ดูหน่อย
เชิญค่ะด้านนี้ค่ะลูกสาว
หันหน้ามองแม่สิลูกพี่ไอดูแม่ดูแม่
คุณแม่ฝั่งนู้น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 คุณแม่ฝั่งนู้นยืนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มาพี่ไอดูแม่ดูแม่
เสร็จแล้ว
ดูแม่ดูแม่ดูแม่
มีคอนะมีคอนะ มีคอ เอาป้ามาหน่อยป้ามาหน่อย กัดกัดอะไร
อะไรถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปมาเสร็จแล้วมาแล้ว
เอาอีกอันเดียว
ไปถ่ายรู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 ปนี่ถ่ายรูป
นอน เอาไหน
ไปเลย bye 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 กันค่ะ bye bye
อะไรพ่อป๋า
เป็นไงบ้างคะ
เจ็บอ่ะ
ไหนฉีดตรงไหนแม่ดูหน่อย
เจ็บอ่ะ
เจ็บตรงไหนนั่งลงนั่งค่ะ ไหนดูฉีดตรงไหนคะไหนสติกเกอร์สีอะไร
ไม่ เอา
สติกเกอร์สีอะไรแม่ขอดูหน่อยค่ะฝั่งไหนคะโอ้ยฝั่งนี้ไม่มีไหนดูฝั่งนี้ไหม ดูฝั่งนี้สิ โอ้ยยูนิคอร์น เจ็บไหมคะ อ๋ออย่าฉีกออกค่ะเจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ รู้สึกยังไงไหนบอกแม่หน่อย ฮะ
ไม่
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเหรอคะ
ไม่ ไม่ ไม่บอก
ให้บอกเหรอ เจ็บไหมไหนจับแขน เจ็บไหม
ไม่
ไหนจับดูสิ
ไม่
ต้องมาฉีดอีกเข็มหนึ่งนะ
ไม่
<laughs> นะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
ร้องไห้ไหมคะ
ไม่
ฉีดเป็นไงบ้างคะ รีวิวหน่อยเจ็บไหม
เจ็บเจ็บปวดปวด
ปวดไหม ปวดอยู่ไหม
ปวดอยู่นิดนึง